แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินถึง หก เด้ง หก รายการที่สำคัญค่ะ มีวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้ามาอีกนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์รับวงเงินในการใช้จ่าย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท มีวงเงินอะไรบ้างเป็นข่าวดีแบบนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งรายเก่ารายใหม่ทั่วประเทศค่ะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ในส่วนของทางกระทรวงการคลังยังคงเติมเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อคนต่อรายเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท และข่าวดีมีในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อที่อนุมัติออกมานะคะ จ่าย สอง เดือนคือในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งเริ่มในวันที่ หนึ่ง กันยายนอีก สองร้อย บาท นำวงเงินมารวมกันท่านจะได้รับสูงสุด สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ซึ่งวงเงินตรงนี้รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ค่ะ เริ่ม หนึ่ง กันยายนกางกระเป๋ารอการโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะส่วนอีกวงเงินที่เหลือนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่าก๊าซหุงต้มจำนวน หนึ่งร้อย บาท ค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งในส่วนของการรับสิทธิ์ที่อยู่ในคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รัฐบาลแจ้งชัดข้อมูลออกมาแล้วลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ทั้งรายเก่ารายใหม่เลย ในวันที่ ห้า กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากมีความประสงค์ลงทะเบียนขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้องลงทะเบียนเพื่อคัดกรองใหม่หมดนะคะ ส่วนการที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ค่ะ ส่วนการใช้จ่ายบัตรประจำตัวประชาชนรอประกาศจากทางกระทรวงการคลัง และคนที่ใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่านะคะ ยังคงใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะมีการประกาศใช้บัตรประจำตัวประชาชนเข้ามาแทนนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ